กระเป๋าสีเทพความแข็งแกร่งตำนานทั้ง 4 นะครับ ก็มีเลเวล1นะครับ เป็นเต่าดำเลเวล2ก็เพิ่ม เขี้ยวเสือเข้ามานะครับ
ใช่
ตอนนี้ก็สามารถเต็มเลยครับ ก็เป็น หัวของมังกรแล้วก็ปีกนกฟินิกซ์นะครับ
ก่อน สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันช่อง Filter Gaming ครับ วันนี้เกม Free Fire นะครับ
วันนี้อยู่ในกิจกรรม Top Up จัดหนัก รับทันที Master for Backpack ครับ ก็คือกระเป๋าเทพของเราครับ เพียงเติม 199 เพชร ตั้งแต่วันที่ 25 มิถุนายน ถึงวันที่ 27 มิถุนายนนะครับ นี่ครับเตอร์ก็เติมแล้วก็รับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กระเป๋าสีเทพความแข็งแกร่งตำนานทั้ง 4 นะครับ ก็มีเลเวล1นะครับ เป็นเต่าดำเลเวล2ก็เพิ่ม เขี้ยวเสือเข้ามานะครับ
ใช่
ตอนนี้ก็สามารถเต็มเลยครับ ก็เป็น หัวของมังกรแล้วก็ปีกนกฟินิกซ์นะครับ
ก่อน
นี่อย่างสวยนะครับอย่างสวย สวยมากเลย เอาเผื่อเวอร์วังหน่อย นี่ภาพใหญ่ นี่ ให้หมุนหนึ่งรอบ ดูความสวย อ้าว ให้หมุนหนึ่งรอบ โอเค ไปดูตรงใส่กับตัว นี่ แต่ตัวละครนะครับ แล้วก็แสดงหน้าล็อบบี้ได้นะครับ แสดงหน้าล็อบบี้ได้ ไปดูหน้าล็อบบี้
ก็จะได้ทุกอันแหละ
นี่
เหมือนเรามีเปลี่ยนคนเยอะผมตอนนี้ทุกคนดูบิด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 ทำไมบินไม่ได้อะ
ครับ นี่ข้างหลัง ข้างหน้า โอเค แล้วเราก็ไปลงแรงกันครับ
หัวแตกไว้ดิมาหลอยยิงคนเหรอ เข้าหลังอย่ามาหลอยยิงคนอีกนะเดี๋ยวจะโดนหัวแบบนี้อีกแหละสองคนก็หัวเลย ก็ว่าอยู่มันยิงมาจากไหน ที่ไหนอะยิงมาจากตรงนี้ เราแบบเป็นนายอำเภอที่นี่ใครมาอย่ามาซ่า ถ้าจะซ่าไปซ่ากับคนอื่นอย่ามาซ่ากับคนนี้ เฮ้ย โอ้โหเกือบขึ้นได้มาทุกคนเฮ้ยข้างในมีคนสองคนเลย จังหวะนี้ต้องปะทะ เอาหัวหน้าหลังเลยเอาหลังก่อนไหม
เอาหลังก่อนดูเดียวก่อน
ไกลแล้ว
นู่นบ้านนู้น
โอ้ได้โซนอีก นี่ไงเต้บอกว่าอะไรก็เขาต้องออกมา
กระเป๋า3หน่อย นี่ฮะกระเป๋า3กระเป๋า4เทพ
ย่อๆให้กับไปทุกคนยิง
ปีกนกเฟนิกซ์แล้วก็หัวมังกร แล้วก็
แล้ว
เต่าหลังเต่า
เอา
กรงเล็บเขี้ยวของ
เฮ้ยมีคน คุณเรียกเที่ยวอะไรปะ
เสือ
โอเค มาทุกคนหลังจากมีคนอยู่ข้างบนนี้
เขี้ยวเล็บเสือ ผสมกันได้
เฮ้ยป้าเป็นคนบวกกัน จงคงไปบวกคน มันมีคน แต่ว่าหนึ่ง สเต็ปทุกคน ผมว่ามี
อยู่ในบ้านต้องรีบชาร์จ จะตาย
เขาบวกกับใครอยู่อ่ะ กูยังไม่ฆ่ากันไม่เสร็จเลยวะ ก็ว่าอยู่เสียงเปิดมาจากไหน แล้วเข้าไปดักวงเขาเลยป้าเนี่ยเราดูพลังงานของเขาเนี่ย
นี่ก็อยู่ในวงอยู่แล้ว18 คน อยู่ตรงหินใช่ไหม
ใช่ เฮ้ย กูเกือบตาย อ้าวตะดักวงเขาอยู่ปะ ยังไงเขาก็ต้องวิ่งอ้อมเข้าวงมาอยู่ดี
หลังไม่มีแล้วใช่ไหม
ก็มันเป็นแม่น้ำขนาดนี้จะอยู่จะมีได้ไงอ่ะ นี่ก็ตัวตายใช่ไหม
โอ้แต่เหลือเยอะนะมันยังหนีได้มันหนีได้มันไม่มาหรอก
มันยังอยู่ได้ แต่ว่าเขาต้องอ้อมอ่ะถ้าเขาไม่อ้อมเขาก็ต้องสู้กับเราอ่ะ
เขามาไม่ได้หรอกโดนยิงตาย
เขาต้องอ้อมแล้วเขาวง แต่เรามีถนนที่จะรอรับเขาอยู่ อ้าวยังมีคนมาโบกกันเหรอ แต่ไปอีกหนึ่ง
มีคนเดียวตรงนั้นนะ
ไม่รู้ ยังไม่
อยู่ตรงนี้ตรงนี้ ตัวนี้มา ไหวเธอละ มันอ้อมมันไม่มา
เขารู้ว่าถ้าเขาตรงมายังเขาต้องตายเพราะเขาอยู่ด้านล่างไง แรงนะป้าเขาไม่ธรรมดาพวกนั้น ต้องเข้าวงนะ
เดี๋ยวมันจะไปดักเตอร์แทนคน
วิ่งข้ามสะพานเลยไหม
มันจะยิงก็ตัวบนบ้านอะว่ายน้ำมาก็ได้ใกล้ๆ ตัวป้อมมีป่ะ
ไม่มี
รีบว่ายน้ำไปไม่มีคนแล้วล่ะ
เราสับปืนไว้ก่อนแต่ได้ไหมมาเร็ว โอเค
โอเค
ขึ้นเขาไปก่อน เฮ้ย
มันไปหาเตอร์รอ
อ้าวขึ้นสะพานเลย ตายไปดิ
เอานี่ตัว
โอ้โหโน่
มาชาร์จแล้ว ฟอร์มอยู่ ขวาเนี่ยมีตัวหนึ่งเตอร์ เมื่อกี้นี่วิ่งเข้ามา
เข้าวงก่อนปะ เฮ้ยเราอยู่ตรงนั้นเรายังอยู่ตรงนี้ได้อยู่ปะ
เอามาที่โล่งๆเลยมีที่บังเลยเหรอตาย เพื่อหาที่บังหน่อยดิ มันป้อมก็ได้
ไม่มันป้อมมันวงกินแล้วไง
อ๋อเหรอคนเดียวนี่เดี๋ยวนี่
ใช่
หนึ่งหนึ่งแล้วนี่ อยู่ไหนนี่ นู่นนี่ไหนแล้ว
นี่ไงวะ
ไอ้วอลไว้เลย ว่ายน้ำไม่ค่อยจะได้วงนั้น
เขาก็ได้วงปะ
พอได้วงเหรอ
ใช่
พอว่ายน้ำเราก็ตาย เอามาแล้ว เขาอยู่ฝั่งนี้ดิ ที่ยิง ไม่น่าข้ามเลยอยู่ตรงนู้นก็ได้นะเมื่อกี้
นี่
ถูกร้อน
นี่ไงสแนปยิง เว้ย เราจะอยู่ข้างนั้นน่ะแต่ระวังไว้ก่อนเถอะนี่สไตล์200 ไอ
11 คิว damage 3,600 ครับ
เหมือนเมื่อวานเลย11คิว นี่สไตล์200ไอคิวข้ามบ้างนะ
โชว์กระเป๋า
ก็ประมาณนี้สำหรับกระเป๋าใหม่
สี่เทพของเรา
ใช่ก็เป็นกระเป๋าที่สวยนะ
ใครสนใจก็มาเติมได้ครับ
ใช่
Top Up แค่ 199 เพชรรับกระเป๋านี้ไปเลย
นี่
ยังเอาเพชรไปใช้อย่างอื่นได้ด้วยนะครับ
เราไปซื้อกิจกรรมได้ด้วย
โอเค ถ้าชอบก็
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ